ในขณะที่เรากำลังยกน้ำหนักอยู่นั้น หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราจะต้องหายใจอย่างไร ที่จริงแล้วเราจะหายใจอย่างไรก็ได้ครับ แล้วแต่ความสะดวกของเรา เพราะแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะหายใจไม่มาก บางคนอาจจะหายใจถี่ๆ อันนี้ก็แล้วแต่คนครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหายใจที่สามารถใช้ได้กับทุกคนครับ นั่นก็คือในระหว่างที่เรากำลังยกน้ำหนักขึ้น หรือกำลังออกแรงต้านนั้น ให้เราหายใจออก ส่วนในเวลาที่เรากำลังผ่อนแรงนั้น ให้เราหายใจเข้าครับ แบบนี้จะช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้น หายใจไม่ติดขัด เมื่ออยู่ในท่าเริ่มต้นก็ให้หายใจเข้า เมื่อออกแรงต้านก็ให้หายใจออก เมื่อผ่อนแรงก็ให้หายใจเข้า เมื่อออกแรงต้านก็ให้หายใจออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบเซตแบบนี้ครับ เมื่อทำไปบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินไปเอง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ